หรือมีการวิ่งเต้นล้มคดีหรือไง เรื่องต่อไปให้พูดเรื่องการบินไทยเนี่ย นะครับ การบินไทยเนี่ยมันเสียงมันออกมามันออกมาสองส่วนรัฐบาลก็บอกว่าจำเป็นต้องมีสายการบินแห่งชาติ ฝ่ายค้านเขาก็บอกว่านะ เวลาพวกคุณเจ๊ง คุณบอกว่าเป็นสายการบินแห่งชาติแต่เวลากำไร คนที่ได้ประโยชน์คือผู้ถือหุ้น นะครับเป็นมีผู้ถือหุ้นทั้งของรัฐและ และเอกชนแต่เวลาเจ๊งบอกสายการบินแห่งชาติ นะครับ นะเป็นสายการบินแห่งชาติเอาเงินภาษีเข้าไปกำไรปุ๊บคนได้ประโยชน์คือผู้ถือหุ้น นะครับนะเพราะฉะนั้นคำถามจึงบอกว่าเงินตั้งห้าหมื่นล้านเนี่ยประมาณนี้นะเท่าที่ติดตามข่าวเนี่ย ห้าหมื่นล้านเนี่ยนะทำไมต้องไปช่วยสายการบินที่มันเจ๊ง นะครับ นะแล้วทำไมต้องมีคำว่าสายการบินแห่งชาติไม่มีแล้วประเทศเราจะเป็นอะไรไหม นะ เราจะเป็นอะไรหรือเปล่า นี่คือคำถามไงแล้วเงินห้าหมื่นล้านเนี่ยประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศยากจน ประเทศกำลังพัฒนาเงินมีจำกัดทำไมเราไม่เอาเงินพวกนี้ไปช่วยสามสิบบาท นะไปช่วยคนยากคนจนที่ไม่มีจะกินเยอะแยะมากมาย คน ที่อยู่ริมถนนอะไรต่างๆคนส่วนใหญ่ของประเทศแล้วทำไมเราต้องเอาเงินส่วนนี้งบประมาณที่มีจำกัดเนี่ย ทำไมเราไม่เราไม่เอาไปช่วยเหลือคนที่เขา เอ่อเดือดร้อนจริงๆการบินไทยเนี่ยมีแค่คนกลุ่มเดียวที่ขึ้นเครื่องบินก็คือเป็นคนที่มีตังค์ คนจนก็ต้องนั่งรถเมล์ นั่งรถไฟฟรี นะครับหรือขี่มอไซค์ทำไมไม่เอาเงินจำนวนนี้ไปซื้อรถเมล์ใหม่ปรับปรุงบริการสาธารณะเช่นรถไฟฟ้าหรืออะไรขนส่งสาธารณะเป็น Public Transport นี่คือคำถามจากสังคม รัฐบาลควรจะเอาเงินส่วนนี้ห้าหมื่นกว่าล้านเนี่ยไปดูแลพวกรถเมล์ดีไหมเพราะคนส่วนจะเงินภาษีเนี่ยของคนทั้งประเทศทำไมต้องอุ้มการบินไทยนี่คือฝ่ายค้านเขาถาม ถามไปยัง คนที่คิดจะอุ้มการบินไทยนะครับ สหภาพก็บอกว่า จะแปรรูปจะอะไรต่างๆไม่ได้ไม่ยอมนะ นะสวัสดิการต้องเหมือนเดิมโบนัสต้องเหมือนเดิมสิทธิพิเศษต่างๆต้องเหมือนเดิมอะไรกันคุณไปเรียกร้องกับใครคุณต้องไปเรียกร้องกับการบินไทย นะสหภาพแรงงานการบินไทยเนี่ยคุณเป็นพนักงานเนี่ยคุณก็ต้องไปเรียกร้องจากนายจ้างคุณ ประชาชนไม่ใช่นายจ้างของคุณคุณต้องจะบริษัทการบินไทยถ้าไหนมันเจ๊งก็ต้องเลิกไปคุณดูบริษัทต่างๆที่เขาเจ๊งเขาก็ต้องเลิกไป พี่น้องประชาชนเห็นด้วยช่วยแชร์ไปเลยครับ จริงๆช่วงนี้ผมไม่อยากจะพูดเรื่องการเมืองนะแล้วไม่อยากด่ารัฐบาลลุงตู่เพราะอะไรเพราะเราอยากจะให้กำลังใจเขาให้ผ่านโควิดไป นะครับแต่แต่ผมว่า วันนี้ก็อยากจะพูดก็เอามาพูดเรื่องการเมืองอีกแล้วนะครับก็กลับมาพูดเรื่องการเมืองคุณลองคิดดูเลยครับ เอาเอาเงินใส่ไปนะเพื่อใคร นะครับเพื่ออะไร คนขึ้นเครื่องบินคือคนมีตังค์ทั้งนั้น นะครับนะแล้วก็สหภาพบอกว่าอะไรสวัสดิการต้องเหมือนเดิมโบนัสต้องเหมือนเดิมทุกอย่างสิทธิพิเศษเหมือนกันคุณไปเรียกร้องกับบริษัทการบินไทยบริษัทการบินไทยเจ๊งก็จบไปคุณจะมาเรียกร้องกับนายกได้ยังไงลุงตู่ต้องคิดนะ คุณจะเอาเงินภาษีของคนทั้งประเทศ ไปใส่ช่วยเหลือการบินไทยเพื่ออะไร นะการบินไทยมันก็แค่คนกลุ่มน้อยของประเทศนี่คือคำถามจากฝ่ายค้านผมก็ไม่รู้หรอกว่าที่ถูกต้องควรทำอะไรแต่ว่าผมว่าพี่น้องประชาชนเขาตัดสินแล้วว่ามันไม่ควร นะห้าหมื่นล้านกูไปดูเนี่ยระบบสาธารณะ นะครับรถบงรถเมล์หรืออะไรที่เป็นบริการสาธารณะการรักษาพยาบาลอะไรที่ประชาชนคนยากคนจนลำบากคนทั้งประเทศมันเป็นภาษีของคนทั้งประเทศเราจะไปช่วยทำไมคนกลุ่มน้อยแค่บริษัทการบินไทยบริษัทเดียว นะที่เขาบอกไง เวลามันร่ำรวยมันก็มันไม่เห็นมาพูดอะไรเนี่ยแต่พอเวลามันเจ๊งมันบอกว่าอะไรสายการบินแห่งชาติสายการบินของประชาชนประชาชนได้ขึ้นฟรีไหม คนที่ขึ้นฟรีก็ไอ้พวกสวไงสวสสพวกนี้ขึ้นเครื่องบินฟรี นะสสสวพวกเนี้ยพวกไฮโซพวกรัฐบาลพวก ใหญ่ๆโตๆขึ้นเครื่องบินฟรีประชาชนได้ขึ้นเครื่องบินฟรีไหมการบินไทยใครเคยขึ้นบ้าง ส่วนใหญ่ก็ขึ้นพวก low cost แปลว่าสายการบินแบบยาจก สายการบินประหยัดสายการบินแบบเหมือนรถเมล์ นะขึ้นไปก็ห้ามนั่นห้ามนี่แทบจะห้ามหายใจมั้ง low cost นะนั่งกับตัวตรงเลยนะเออแข็งทื่อเลยพอลงจากเครื่องบินเนี่ยบางคนแทบพิการไปก็มีอัมพาตแดกก็มีเยอะแยะนะนะครับ low cost ชื่อมันก็บอกแล้วก็เหมือนนั่งโอ้โหรถเมล์ นะแต่ผมเนี่ยเป็นคนมีสตังค์ นะครับเวลาไปไหนมาไหนผมก็นั่ง สายการบินไทย นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีคนจ่ายให้ผมอะผมก็ไปนั่งผมผมก็นั่งบ่อยอะแต่ผมก็ต้องเสียตังค์อะนะแล้วเกิดบริหารผิดพลาดทุจริตหรือไม่ก็ไม่รู้เจ๊งไปตั้งเยอะตั้งแยะเป็นหมื่นหมื่นล้านแสนล้านอะไรต่างๆเนี่ย ทำไมต้องเอาเงินภาษีไปใส่เพื่อ เพื่ออะไร นะ นะพอเจ๊งบอกเป็นสายการบินของประชาชนแต่เวลามันรวยไม่เห็นพูด เนี่ยการไฟฟ้าเนี่ย เป็นไง การไฟฟ้าของประชาชนไหมไม่ใช่ นะมันยังไม่ยอมลดค่าไฟเลยมันบอกอะไรเงินต้องเก็บไว้ลงทุนสวัสดิการพนักงานการไฟฟ้าโบนัสโอ้โหขึ้นเงินเดือนมันกลายเป็นว่า กิจการมันเป็นรัฐวิสาหกิจเป็น state enterprise แต่ว่าอะไรมันไม่ได้ทำเพื่อ ประชาชนแต่เงินที่มันเอาไปลงทุนคือเงินภาษี การไฟฟ้าเนี่ยปตทรวยเนี่ยน้ำมันก็เป็นไงแพงเหมือนเดิม นะต้นทุนนำเข้าไม่กี่บาทนะบวกนั่นบวกนี่ไปก็ราคาสูงอ้างว่าต้องเอาเงินเข้ากองทุน มันจะกลายว่ารัฐวิสาหกิจเหล่านี้เป็นรัฐวิสาหกิจประเภทแสวงหากำไร เพราะฉะนั้นเนี่ยการบินไทยก็แสวงหากำไรเพราะนั้นเวลาเจ๊งไม่มีกำไรคุณจะมาให้ประชาชนทั้งประเทศต้องไปช่วยเหลือพวกคุณได้หรือนี่คือคำถามจากสังคม สังคมเขาถาม แชร์ไปเลยครับพี่น้องว่าสิ่งที่ผมถามเนี่ยถามไปยัง นายกลุงลุงตู่จะอุ้มมันทำไม จะแยกเป็นบริษัทย่อยๆอ่ะสหภาพบางคนบอกไอ้กูไม่ยอมแยกเป็นย่อยๆไม่ได้ หั่นเป็นชิ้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 นไม่ได้ต้องอยู่ด้วยกันหมดโอ้โหพนักงานเท่าไหร่ดูตามข่าวอ่ะวันนั้นผมอ่านตัวเลขสองสามหมื่นคนใครก็จะไปเลี้ยงคุณล่ะ มันเจ๊งก็ต้องจบกันไปอ่ะลิเกก็ต้องเลิก เอกชนก็ไม่มีเงินจ่ายเจออะไรต่างๆเขาก็เป็นไงเขาก็ต้องเลิกลากันไป นะคมชัดลึกอะไรต่างๆนะเขาก็ต้องเลิกอ่ะสื่อมวลชนก็ต้องเลิกช่องสามก็ต้องเลิกซี อี โอก็ต้องออกหลายช่องก็ต้องปลดคน ก็ต้องยอมยอมรับสภาพสิมันกิจการของการบินไทยเป็นรัฐวิสาหกิจต้องการเลยกำไร ก็เองบริหารกันเจ๊งก็ไปเล่นงานเนี่ยมีทุจริตจริตหรือเปล่าก็ไม่รู้ซื้อเครื่องบินอยู่นั่นน่ะ มันเจ๊งก็ต้องจบไป จะอะไรจะให้รัฐบาลไปซับซิดี้ นะไปไปเขาเรียกอะไรไปช่วยเหลือมันไม่ไหวหรอกเงินของคนทั้งประเทศและที่สำคัญเนี่ยเงินของกูด้วย นะ ถามกูหรือยังว่ากูยอมไหมเนี่ยเงินของกูเนี่ยวันนี้อยากขอพูดคำหยาบเลยปกติไม่อยากพูดคำนี้เดี๋ยวเป็นแบบผู้กองเบนซ์แล้วกูซวยเลยนะครับ เงินของผมด้วย มันมีเงินของผมผมเสียภาษีทุกเดือน เงินเดือนผมก็เสียภาษีค่าที่ปรึกษาก็เสียภาษีค่าเป็นวิทยากรเทรนเนอร์แบงก์ก็เสียภาษี ทุกอย่างผมเสียภาษีได้ค่าทนายมาก็ต้องเสียภาษีค่าจ้าง ไปสิบสิบล้านยี่สิบสามสิบล้านก็ต้องเสียภาษี นะถ้าอันไหนไม่ใช่ค่าทนายก็โดนมูลค่าเพิ่มไปเจ็ดเปอร์เซ็นต์กำไรประจำปีก็ต้องเสียผมเสียภาษีแล้วคุณเอาเงินของผมไปห้าหมื่นล้านแล้วไปอุ้ม การบินไทย เพื่อ คนจำนวนกี่คน สองสามหมื่นคนคุณจะอุ้มไปทำไม นะครับ นะ แล้วแล้วจ่ายไปห้าหกหมื่นล้านนะแล้วคุณรู้ได้ไงว่าข้างหน้ามันจะกำไรเท่าที่ผมฟังแล้วเนี่ยมันเหมือนแบบ มันไม่มีอนาคต วอร์เรนบัฟเฟตหรือใครเศรษฐีโลกอ่ะผมจำไม่ได้แล้ว ผมตามข่าวเผินๆนะเขายังเทขายหุ้นสายการบินหมดเลยเขามองว่าอะไรมันไม่สดใส นะ มันเหมือนพระอาทิตย์ตกดินแล้วกิจการมันอ่ะมันมันไม่สดใสมันแย่แล้วมันไม่มีอนาคต นะต่อไปเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องไอ้ไอ้ไวรัสเนี่ยไม่มีใครเดินทางแล้ว นะเดินทางไปก็ติดโรคติดอะไรตายมันคนไม่เดินทางก็เจ๊งอ่ะและอนาคตเนี่ยคนไม่ไปไหนแล้วก็อยู่กับบ้าน เพราะฉะนั้นกิจการที่ดีที่สุดก็คืออะไรเลี้ยงหมาเนี่ย ของผมเนี่ยวันๆเนี่ยนะอยู่กับหมาไงเพราะไงวันๆผมก็หอมแก้มหมา จูบกับหมาบ้างลงไปแป๊บเดียวไอ้หอกหักกัดสายไฟอะไรหมดแล้วไอ้หอกหักเนี่ยหมาผมสองตัวเนี่ย ว่าจะจับไปกดน้ำซะหน่อยไม่กล้าจับกดน้ำเดี๋ยวก็เป็นไงคนไปแจ้งจับติดคุกอีก <laughs> เดี๋ยวนี้ต้องอยู่กับหมาไม่มีใครก็เดินทางแล้วกลัว ไปต่างประเทศก็ติดโรคนั้นโรคนี้อะไรต่างๆนะเนี่ยเรื่องการบินไทยเนี่ยจริงๆไม่ได้ตั้งใจพูดอะเห็นมี เอฟ ซี ถามมาก็ตอบเนี่ย นะเจ๊งบอกสายการบินแห่งชาติสายการบินของประชาชนโอ้โห ประชาชนอยากไม่ไม่อยากเป็นเจ้าของเองเลยการบินไทยใครมีโอกาสได้ขึ้นมั่งคนแบบตลาดบน ระดับพรีเมียมคุณหญิงคุณนายดารานักร้องไอ้พวกอวดร่ำอวดรวยนะไอ้กระเป๋าแอร์เมสอะไรต่ออะไรหาแล้วกูก็เรียกไม่ถูกอะนะ นะคนลากหญ้าก็แอร์เมสไอ้ อะไรลงเกลือ <laughs> เออเนี่ยดูนะพี่น้อง อืม นะคิดดีๆนะ จะเอาเงินพวกผมไปเนี่ยถามผมยังห้าหมื่นกว่าล้านเนี่ยไปดูแลดิเนี่ยเนี่ยสามสิบบาทเนี่ยเตียงเติงเครื่องมือแพทย์ไม่มี หมอเหมอยังไม่มีหน้ากากไม่มีอะไรเงี้ยไปดูแลเขา อุปกรณ์ทางการแพทย์สวัสดิการอะไรที่มันจำเป็นนะคนจะตรงจะตายอ่ะเงินมันจำกัด ก็ต้องต้องดูความจำเป็นก่อนความคุ้มค่าไม่ใช่ไปสนใจเอาการบินไทยไว้ ถ้าเจ๊งก็ต้องเจ๊ง ว่างงานก็ต้องว่างงานก็จ่ายค่าเลิกจ้างให้พนักงานไปตามกฎหมายจบ นะเหมือนกิจการของผมทำเสร็จถ้ามันเจ๊งก็ต้องเจ๊งไป นี่คนดูเท่าไหร่วะเนี่ย Facebook หมื่นสองพันสองร้อยสิบหก YouTube หกพันสี่ นี่ตอนตอนนี้เท่าไหร่หมื่นแปดพันกว่าจะสองหมื่นโอ้โหวันนี้หน้ามาเยอะไหม กราบขอบพระคุณพี่น้องช่วยกันแชร์กันไป ไม่ใช่มาดูอย่างเดียวดูแล้วก็แชร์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 เสร็จแล้วก็ช่วยด่าเพิ่มกันไปด้วย <laughs> ด่าพวกที่มีความคิดที่จะอุ้มการบินไทยเนี่ยไม่ผิดกฎหมายแล้วเพราะอะไรเพราะเงินของกรู เงินของพวกเรา นะลุงตู่มีอำนาจเบ็ดเสร็จก็จริงแต่ลุงตู่ก็ต้องฟังเสียงประชาชนเพราะลุงตู่มาจากประชาชนลุงตู่ไม่ได้มาจากการรัฐประหาร ลุงตู่เป็นนายกในระบอบประชาธิปไตยลุงตู่ต้องฟังผมด้วย ลุงตู่อย่าส่งทหารมาอุ้มผมนะ ที่ผมผมพูดใน อ่าอ่าเขาเรียกอะไร อ่าติติงเสนอแนะ ว่าไม่ควรอุ้มเพราะเป็นเงินส่วนใหญ่ของคนทั้งประเทศ นะครับไม่ควรเอาไปอุ้มมัน เจ๊งก็ปล่อยมันเจ๊งไปแล้วก็แต่ว่าอย่าไปทิ้งพวกพนักงาน เลิกจ้างเขาก็ต้องจ่ายตังค์จ่ายอะไรเข้าไปนะ นะครับเราไม่ควรจะไปอุ้มเอื้อมอะไรต่างๆแล้วที่สำคัญก็อย่ามาอุ้มผมนะผมวิจารณ์นะลุงอ่ะ เข้าใจไหมครับ เงินมันมีน้อยลำบากประเทศยากจนไปช่วยคนไม่มีจะกินกระโดดสะพานพระรามแปดอะไรต่ออะไรพวกเนี้ย นะไอ้พวกที่ไปแหกปากเอ่อเรียกร้องความเป็นธรรมไม่มีจะกินอยู่ข้างรั้ว นะเอาห้าหมื่นล้านไปช่วยเขาจะไปช่วยมันทำไมพวกนี้ก็ปล่อยมันไปก่อน นะครับ นะ เห็นนะ